มาฟ้อนพี่น้องมาฟ้อน โอ้ยเด้นางเสียงคนห้องโหแซวกันมวนเสียงคนห้องโหแซวกันมวนกระบวนก็เกิดด้วยงานเจ้าแต่งน้องเห็นแต่น้องเก่าคู่เคียงขวัญตาสัมพันธ์ทางรักโอ้ยปีหลงเพียงนี้สุขีมันในสัมพันธ์ดอกแกนในสายแดนส่งอยู่ไอ้สู่เจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุธีทรมานนางประหารหัวใจเอ้ยเดาไรทนเอาเพียงเขาเอาคำขวัญเอินสั่งพออยากฟังประมาณให้งานห่างมุนนี้แต่ว่าพี่มาคิดทีชนตีเทตีเป็นแน่ต้องจังได้คล้องใจไว้เลยมาให้มันเหลือใจคมคืนเลยมาให้มันเหลือใจคมคืนเสียงสะอื่นจากไงไอ้ปอนในส่งไปพอแต่ได้ฝากส่งถึงนางพบไปทางบ่เจ้าถูกพี่ชายลงบาสุขเถิดนนปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เถิดเอ่ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดจามันเมื่อเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้นกแตนความสุขแสนดุดดื่มรู้ไหมนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำใจโอ เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาหลังให้กันนาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง เออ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 จงเป็นสุขเถิดเอ๋ยจงสุขีเถิดนาง ทางตัวไหนมันพอตายแต่ตื่นทางตัวไหนมันพอตายแต่ตื่นยืมแต่น้ำห้องให้หัวใจเต้นสั่นสายโชคคือร้ายมีแต่ผิดหวังไอ้หมานพังเพหักมาคนบ่มีใดถึงจังใดกสิขออดกัน อดกันมาขอหันไปห่วมสำรวมจีจึงตะกวนน้องผู้เดียวรักทุกเบี้ยวแห่งเหี่ยวอับเฉาเขาผู้มาตีหลังโอ้ยดังใจนางโหเอาเด้อสู่ไปก็เป็นทั้งผ่านเอาเด้อสู่ไปก็เป็นทั้งผ่านในสำราญเถิดน้องพี่ขอห้องสมพรเสียงกอดอนจากพี่ก็จึงฝากถึงหญิงคนสวยอวยเสียงมาตอนโชคดีนะบังอ่อนกูร่วมมอนที่เธอหวังขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงเจ้าผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟังทีเจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีจากผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอหนีจากไกลใจดวงน้อยเป็นน้อยทั้งพันใจดวงน้อยเป็นน้อยทั้งบาดรักว่าหวานจะจำเอาความช้ำเท่าพื้นมาสะอื้นมันบ่สวงดวงใจบ่มีไฟเขาหักเป็นผู้ของเฮาแท้เบิดบ่แล้วไอ้ทางอาย ขอบคุณครับตบมือให้สกองในพี่น้อง
ครับผม คุณแม่ดร.ราตรีศรีวิไลเจ้าของหัวหน้าสมาคมจังหมอลำจังหวัดขอนแก่นเพราะท่านมีครูก็อยู่พนมกันนี่สักวันนะครับไปเพราะท่านใดอยู่ในเขตนี่อยู่ เป็นทางเครื่องให้สักวันตัว ยังอันเดียวกันพอแห้งนะครับเอาโอละนอกกันหัวหน้า โอละนอกไหมครับ เจ้าสิมาไล่ลองจังไดว่าขอสิโอละนออยู่ เอา นี่ดีนี่ดีเอาดวงใดของกสิลับในเบิดนั่นแหละเอาลวด มักง่ายเพราะว่าเจ้าของบ่ได้เอามาอยู่ในรถเขาเมื่อคืนนี่บ่ทันเอาลูกรถ นั่นแหละครับ คุณพ่อเคน เคนใช่ครับ โอ ละนอ เอาละฮะนี่พุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง จังว่าคุณเลยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมากัง มา เหลี่ยม หมอลำ ไว้ โอ้ ละนอ นอนวลนวล เอ้ย เอาละฮะนี่สุดสุดสังรปฏิปัญญังฟังด้วยดียอมมีปัญญาบอกพี่น้องศรัทธาทำบุญเผื่อแผ่ มีกุศลกะแก่ในเรื่องการท่านพวกพ่อแม่และพร้อมลูกพร้อมหลานหลายคนถวนนาทั้งในหมอลำสามาเสพมางั้นมีบทก่อนสำคัญเลิกบานลวงสั่งทั้งสีบางกันยาฟันพอนาป่านเมืองนานด้านหรือเมลาจะทั้งพื้นผุ่นศูนย์หวานบ่มีฟังต่อไปบัดนี้ในบอลต้องขยายอธิบายกุศลแห่งความไปตกไว้จะละในไขแจ้งแปลงปั่นการแต่งหนึ่งคือกรรมเวตกความตึกตองรักไข่ในเรื่องกามเช่นยังคิดอยากได้สมเสียบกามคุณทำเมถุนทุกอาจารย์พันประเภทนี่บานได้เป็นย่านเป็นฐานฐานสองมองลำอันคือหนึ่งสาแหวงลาภประกอบด้วยธรรมจึงเป็นกรรมเกี่ยวของมองมั่วทั่วไปสองพยาบาทเวตกบอกไปพยาบาทจองเวรเรียกว่ามีความคิดเบียดเบียนปองร่างมีโทสะโมหะโลภะกุศลนันสามบันมันแก่นานนานานี่เมียนอยากมองลงห้องแห่งกามเอกคำมาเพิ่นขามออกบอดบรรพชาหาหนทางนี้กรรมนี้คำนำเว้นอาวิหิงสาไว้จงใจตั้งต่อแสดงทั้งหมดขอจำไว้จีเอาแม่เอ้ยแม่ขอให้พวกหมูเจ้ามีธรรมะธรรมโมคำพุทโธสอนจงมีกุศลขึ้นขอให้ยืนยาวกว้างกว้างลานได้เพิงได้เพิงขอนั้นเด้อให้ถึงสันฟ้าสันฟ้าสวรรค์พ้นหาไตธรรมานี่บ่แม่นของเขลายเลือกเขตเตตองเตตองของพระองค์เด้อปฏิบัติเป็นธรรมคำสี่สามรักขีความร้อนปานไฟเผาแผ่นเผาแผ่นทางนั้นดื้อแล้วพระเป็นในพ้นหนีเว้นหลีกไกลโตอักขี้ห่อนใหม่ของเยกโตสาอันนี้ตามข้ามพาฟ้าไฟของห้าองค์สัมมาได้ตัดไฟไขจากไขจากตัดนั้นแล้วอักขี้เราหล่อนดีห่อนเพิงเย็นพระองค์ได้หลีกเว้นจากวังทั้งสามเพราะความงามความดีบารมีเลี้ยงกาฟังบัดนี้ผมราชิจาไปนาคารนาบวชซีบวชซีพุทธองค์เก้าสี่เป็นห่องแห่บาย หนึ่งเพื่อเปรียบแต่ไข่พวกเปียดเดรัจฉีสองเดรัจฉานอยู่นี่สวนคำทำไว้เป็นสัตว์เดรัจฉานใส่เสวยกรรมน้ำต่อยังประสดบ่สิ้นในห้องปองกรรมสามปิติวิสัยซ้ำเป็นเปรตพุ่มวิสัยคือเมื่อหมดกรรมไปจากอบายมาแล้วกรรมยังเป็นแนวหนาวดึงเอาเป็นเปรตมีเปรตหกเปรต12เปรต500ร้อยพื้นอยู่อบาย พวกที่สี่บอกไปว่าสัตว์ตามข้ามหมายเรียกอสุรกายเปรตมีใจชั่วเพราะจะใจมั่วเขากิเลสหนาตามืดมีนิสัยตำซากลุ่มกว่าทั่วสมองอปัจจนาท่านมันต้องเป็นเรื่องพิจารณาคือพิจารณาและเสียบหนึ่งกับบดีพิจารณาแล้วบรรเทาไว้หนึ่งกับบดีพิจารณาแล้วงดกันไว้หนึ่งกับบดีพิจารณาแล้วงดเว้นไว้หนึ่งเรียกว่าปัจจนาธรรมสี่ข้อฟังสี่ย่อว่าต่อไป อัปปมัญญานั้นได้กล่าวเรื่องพรหมวิหารคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากล่าวตามน้ำสั้นมีเมตตาเขานั่นคือความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่ได้เรียกนาว่ามีข้อเมตตาข้อที่สองยกข้างนาเรียกเสกรุณาตาตกความหวั่นใจเมื่อเห็นการไล่หิวกระหายเย็นร้อนสงสารอยากช่วยบันไว้ใส่คอถึงเรื่องมุทิตาเรียกว่าความยินดีซื่นหวานใจกว้างบ่มีห่วงเห็นเวียงล่ำเวียงหักเวียงเรื่องมันเป็นจังสันโองเจ้าว่าเล่าเตียนผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ น้ำเวลาบ่หลายบ่เนี่ยได้4 นาทีครึ่งแล้วยาวอาจารย์เกียรติชัย ขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรตินาหานทุกคนเด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะครับอย่าเก็บอย่าโจรนะครับผม เอาเลยสุกเริ่มต้นฝึกแกตามแผนชุดเริ่มต้นฝึกแกตามแผนคือนาทีแล้วว่าเดี๋ยวเมืองกินที่เมืองไทยนี่ ยังล่ำมาพี่ฟันตีกันใหญ่กันใหญ่ภาคงานเดือเนื้อไทยเขตบนเป็นห้องยศภูมิต้นเดือพอละเสียไหลล่างกลุ่มลมล้อมลาวีลาวีสั่งพญาโตนี่ไปสั่งการหารค่าอ่านคำว่าจาชนตีขาสงครามเกียรติชาติอยากดื้อเวลาเสียไหลอาจหน่อยเพชรหน่อยหอมท่านคนโมลานตายเป่าเป็นเมืองเสียงระเบิดเป็นดังสนานเมืองเมืองฝ่าสัพยาโทษต่างกลางบนโอลามานลามานฟังนั้นแล้วเสียงดังสถานสาสานดินป่าหวันไหวเห็นพ่อศาสตร์สานาใกล้คอยเอียงอวสานโคเดอเมลาที่มาเท่าการคอยสู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ภาษีเรือทานสีอ่านหลวงไม่ห่วงไม่ชาวไทยพี่น้องฟังแล้วเห็นต่อ เชิญเชิญ เอาเด้อเพราะว่าทอนาสากรนอลุงว่าทอหนังสากรนอลุงดื้อจงก่อนหลังพ่อฟังมันเยินมันเดินดื้อเดินไปหน้ารอฟังบนไม่ คนไม่ซัดไทยละพี่น้องเป็นปลาบอลเดินมองเห็นรูปเห็นไหลเมนรูปหลายร่วมดวงวิหาวิหากะเมฆาไหลไหลกันลีลายลีลายข้าลายเรือหล่นรวมผิวเหลวเลียน เหลวเลียนเดือร่วมไทยเหลวเลยเหลวลวงไหลลมพัดไปเบกนั้นเลยหลบเล่เล่เหลียวล้อมร่วมลีลายลีลายเลี้ยนเลี้ยนหลอมให้ล้อมล้มเบี่ยงเราเลี้ยนเลี้ยนล้อมล้อมล้มบิ่มเราเอาละเนาะบาดนี้ร่วงไหววางก่อนสีหน้านวลสวนไหวสันนาตอนนี้ นะ รักษาเวลาคนละหาหน้าที่เลยไปแน่ก็บ่เป็นอย่างเขาเป็นกรรมการ เปิดปฐมมาเลิก5 นาทีเศษๆนะครับ ต่อไปคุณแม่จินตนานะครับเจนสวัสดิ์นะครับหนึ่งในขอนแก่นนะครับผมอ่ะ
สั่นค่ะ ค่ะสวัสดีกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อพระธรรมดิลกของเฮาเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อ อายุวัฒนมงคล75 ปีครบรอบ55มึงเด้อ55นี่ละ มันจังบ่ได้กลับ75 55พรรษาปาด มักได้ว่ามักตัวเลขห้านี่ละ <laughs> มักห้าห้านี่ละ สาธุเด้อ
อย่าบอกลำไล่หลาย วังหันพระทองคำหนัก40ได้ทั้งบนทั้งล่างผู้ใดแต่ว่าข่อยบ่ได้
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่
ข่อยซื้อตัวอื่น
ฮ่า โอ้ยเพิ่นบอก45เพิ่นบอก46 45 46เลยบ่ได้น้ำเพิ่น เอ้ยเพียงบ่พืชซื้อ22นั่นสั่น เอ้ย สิ้นไผสิ้นมันดอกเนาะ อันนี้มันเงินเทวดา สิ้นไผสิ้นมัน ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ ผางพุ่นน่ะ คอยไปไหว้เพิ่นคอยไปเห็นเพิ่นด่าผู้โยม อันโมเจ้ามันก็เป็นตาสั่งแท้มาหากวนพระกวนพ่อวะนะว่า อันบ่หูจักศีลห้าศีลแปดบ่พะนะ ออก58เด็ดขาด เราด่าคว่ำใดออกคว่ำนั่นมาปาดโต มาโพดมาเหลียแต่สันดอก อัน มายังละไม่ออกขันระวางสิ โอ้ยมาขอตัวดีแล้วพวกขาไปสั่น อันบ่ทำมาหากินติ เราก็วางสิเด้ บ่ฆ่ากันทำมาหากินติ พากันมาเฝ้าหยังก็พามากวนพระแท้ อันซุ่มโมโหจะคว่ำสั่น เฮ้ย ผู้พระเนี่ยเพิ่นถือศีลเก่งถือศีลเข่งอย่ามากวนเพิ่น เพิ่นถือศีล227พุ่นน่ะออก27เซ็ตเลย โอ้ย ว่าขันตีขันตาโทสะโมหะอดเด้อพอความโลภอดเด้อพอความโกรธอดเด้อแม่ความหลง คำพระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วเนี่ยพาตัวอักยากจนเลยพาตัวอับจนให้อยากสนละวนให้ไปเอาเมียสองอยากจองหองนั่นให้เลี้ยนกฎหมายอยากจิบหายให้เล่นไพ่แท่งหวยแม่นสิรวยแสนรวยเมียวันเกียงอ่อยห้อย ลาวัง ไว้ คอยถือแสนหนึ่งที่แรก คอยว่ามันสิเหลียอยู่ มันเกียกันไป ถืออีก200,000มันเกียกันไป300,000แม่นอีหลี โอ้ละนว นวลนวล เอ้ย ละเมียนว่าเดินนายฟังเด้อเจ้าคุณพอสัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพอสัทธาพวกสีกลุ่มสีกากลุ่มมันฐานญาติกับทั้งพวกนักปราชญ์เก่าไม่ทั้งหมดตั้งใจฟังก่อนสดธรรมโมธรรมาตั้งใจฟังคำพระเทศธรรมโมอัตตะหิอัตโนนาโถทาสิทว่าไว้เป็นกองบุญอันใหญ่ได้ให้ท่านทำสี่ทางบาปสี่ทางกรรมทางบุญหรือโทษเสียงที่เป็นประโยชน์ละเม็ดสายังแสดงให้คนฟังเป็นตู่คักแน่จังสื่อว่าเผยแผ่พุทธศาสนาผู้แสดงและก็ได้พลาเป็นของโจโกผู้หัวหน้านายโปผู้พามาฟังธรรมเป็นผู้ซักผู้นำเตือนเขาเป่าลองส่วนละมุญาติพี่น้องเขาวัดจำศีลบัดเล่าตายสิได้เป็นพระอินทร์อยู่ทั้งสันฟ้าสิได้เป็นหัวหน้าจ้ายมพิบาลพวกหมูนั้นสิเป็นบ่อริวันแห่แห่งแผ่นปีพวกหมูชีตานี้บ่กินบ่ทานนายจายมพิบาลคมเหงเต็งขี้จับพวกขี่ตานี้เนาจองจุงมือแต่เขามีหนังสือบัญชีชี้แจงมีข้อกฎตำแหน่งเป็นธรรมดามีหัวข้อคนหาไตสวนบุญบาปมีอาวุธเคียงลาบหน้าโลกหลายขุมเป็นห้องขังประชุมมิจฉานามามันบ่ฟังคำพระคำบอกคำสอนบาปนั้นเด้อมันมาตัดลอนลงจมหมอใหญ่สัตว์หน้าโลกนั้นไต้ต้นเหี่ยวน้ำหนาทนทุกเวทท่านหน้าหลายปีปิ่นไปจนลาว่าได้กลับไม่ลอยกลับลอยกันแต่ทนเวทท่านหน้าหลายกับหลายโกดก็เพราะโทษมิจฉาทิฏฐิก็เพราะโทษมิจฉาทิฏฐิเห็นความผิดเป็นดีถือผีในป่าขาดจากการไหว้พระทำบุญกุศลไปเรียนเวทไปเรียนมนต์ใส่รองทุกอย่างนั้นละพอ ทั้งยังไปอเวจีกะจังสันละที่เห็นผิดไปมากจะได้รับวีบากหน้าโลกเล็กแหลมบุญเหลือบาปต้องแนมนำเฮาก่อไว้ถ้าทำดีต้องได้รับแต่ความดีจะมีความสุขขีในภายภาคหน้าพ้นจากการเป็นบ้าตามืดเมามัวเป็นละพมีตนตัวรูปพันธ์พุทธพองบุญหลักกุศลนั้นจ้องจากมืดโมหะไข้จากอวิชาความหลงความโกรธเป็นผู้มุ่มจากโทษกับเพราะศีลและคุณรักษาศีลทำบุญบำบัดปัดเป่าหันหลังใส่บาปเก่าตั้งหน้าทำบุญยาสิให้ขาดทุนเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาพบพระพุทธศาสนาให้ละเจริญเมตตาศีลสมาธิมีขอความดำริว่ารอบโลโดยตรงจิตใจให้จำนงทำท่านยาขาดนี่ละทรัพย์นักปาดดียิ่งนักหนาให้โมเจ้าจำสาสัทธาญาพอท่านเด้อ ผลศีลท่านเห็นตับกับตาคันผู้ใดแตะอยากแต่งตัวขึ้น คันผู้ใดอยากแต่งโตมีราศี ให้ท่านพาไต จำไว้เด้อ ให้ท่านพาไตจีวร แต่งโตขึ้นขึ้น นุ่งเสียพื้นใดก็งามแม่นแท้ให้ท่าน พาไตไหม พื้นละ 30,000 30,000 20,000 40,000 20,000ขึ้นไป ป้าแต่งตัวนี่เหลี่ยมงามๆคือรถว่า มันแม่นอีหลีเด้ ให้ท่านผ่าจีวรผ่าไตผ่าสวง แต่งตัวขึ้นขึ้น อายุยืนพร้อมเจ็บขาปวดแข้งกับผ่อนลงผ่อนลงกินน้ำไม้กับพวกค่อยปวดขา <laughs> โอ้ยเถ่ามาแล้วปวดขาฮะเอ้ยกินนมไม่กับพอได้ เอาไปทิมไซล่ะเอาทิมวัดนี่ติเอาทิมวัดนี่ติ
อย่าเอามานำ
อุ้ยข้าเจ้าเอาทิมวัดนี่หลายเหรอดิ บัดสีเศร้าเศร้าหยังเศร้าเซ็ตเลยของข่อยพะนะบัดสีเศร้าเศร้าย้อนสองสอบพะนะ ทาน
นึกว่าเป็นยาสมุนไพรชนิดใหม่
ยาสมุนไพร
สองสอบ
บัดสีเศร้าเศร้าย้อนสองสอบเพราะฉะนั้นสองสอบเศร้าเสร็จนะ แม่นยังละสองสอบท่านเอาใส่เม่นพะนะ โอ้ยข่อยละเมิดความเว้า สมัยนี้โลกคือเก่าคือหลังเนาะแม่เนาะโลกกับพัฒนาคนกับพัฒนาสมัยใหม่ลืนว่าสมัยป่าลืนห้อย เด็กน้อยลืนคู่ลืนบาหมาลืนค้อนลืนแสมันกินแล้วเฮาเจ้าของ บ่คือเก่าบ่คือหลังดีแต่วัดเท่านี่เด้ วัดอื่นเนี่ยว่าสันแม่แม่มีแม่ออกแม่ตนเว้าพื้นกันงาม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  เว้าพื้นพระพร้อม แม่นางซี่มีแห้งเว้าคัก โบ้ยแม่นางซี่กับพ่อแม่นางซี่บวชชีพ่อหนีรักเขียนหล่อพระ บ่มีแต่บาทวัดเท่านี่ดิ พระก็เขียนต่ออกหักเพราะรักชีวา หลวงปู่โฮมไปเห็นเขียนต่ออาตมาบวชมา30 ปีเพิ่งรักชีคนเดียววาสัน เน้นศูนย์หลายและเขียนไว้ฝาอันห้องน้ำมาบวชวัดนี้ไม่ผิดหวังวาสัน บุยชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเราต่างก็ถือศีล ที่แสนจะเศร้า ที่เฝ้าแอบรักยุพินแต่ว่าหลวงพ่อถือศีลอย่ากอดยุพินได้แต่ยืนมอง
เบิดเวลาอยู่ห้องน้ำนี่แหละ มองเน้นน้อยเขียนหนังสืออยู่นี่แหละเบิดเวลาเลยคุณแม่ครับ
ยาวๆลงไปตายตายเวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว เบิดเวลาแล้วหมอลำสีลาก่อนลาเดอพัวดอกซ่อนหมอลำสีใดแม่นสังลาสมควรแล้วนะ อุ้ยสักไข่ข่อยร้องเพียงแต่โดนโดน สมควรแล้วนะดิฉันขอลาจากญาติพี่น้องขอทุกคนจงคล่องในการทำมาหาลาประทานพวกลาดจากการตลอดพ่อค้าประชากรพวกฉันขอไว้พรให้ทุกท่านนั้นจงเจริญดิฉันขอไว้พรให้ทุกท่านนั้นจงเจริญโอ้ลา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 ที่ขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ๋าเสียงจากลูกทุ่งบ้านนาเสียงจากลูกทุ่งบ้านนาโชคดีเถิดนะค่อยฟังกันใหม่ถ้าหากสนใจก็ขอขอบคุณไก่ได้ไก่กันแล้วไก่ละไก่กันแล้วเจ้ามันไก่ละตะฟังเมื่อเจ้ามันไก่ละตะฟังดอกสมังมันไก่จากต้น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 แล้วเชื่อใจกินบ่หอมนั่นละเพิ่นมาฟ้อนเลยบ๊อบบี้ โอ้มือเอิญเพิ่นสิล่ำ มือเอิญบ๊อบบี้ล่ำ ค่ะ ดอกสะมังนี่มันไกลจากต้นจากต้นนะจากต้นจากต้นและเชิมใดกินบ่หอมนั้นนวลนาไปนวลนวลนาละนาไปนวลนวลนาสู้นาแฟนเพิ่นละคือใบบัวเบินอยู่กลาง เดี๋ยวแถม มีหมูก็อยากกินหมา มีหมูก็อยากกินหมามีปูมีปลาก็อยากกินหอยมีมันก็อยากกินก้อยมีมันแล้วก็อยากกินก้อยได้สาวซ้ำน้อยก็อยากได้แม่ห้างฟังโปงลางแล้วอยากฟังหมอลำบุ้ย มีบ้านก็อยากไปนอนนามีบ้านก็อยากไปนอนนามีรถมีลาก็อยากเดินเอากินข้าวแล้วก็ไม่อยากเมากินเหล้าแล้วก็ไม่อยากเมาเวลากินข้าวเนี่ยก็บ่อยากอิ่มได้กินหังมิมแล้วก็ยังหังต่อ ชีวิตคนนะก็พ่อซ้ำนี่ชีวิตคนนะก็พ่อซ้ำนี่สิเอายังดีกว่านี้ละพอเป็นหมอลำก็อยากเป็นนักร้องได้พี่ก็อยากได้น้องแก้วบองแล้วก็ยังลาบสร้างบ่มีทางพอดีแล้วบ่มีทางพอดีแล้วคนเออ สวัสดีค่ะ